สวัสดีครับ ในคลิปนี้เรามาอัปเดตกันสั้นๆ แต่สำคัญมาก โดยใน iOS 15 Apple ได้อัปเดตเพิ่มพลังความสามารถของคุณสมบัติห้ามรบกวนหรือ Do Not Disturb ยกเครื่องใหม่อัปเดตเป็นคุณสมบัติโฟกัสที่มาพร้อมกับรูปแบบตัวเลือกการใช้งานที่ง่ายขึ้น ปรับแต่งได้อย่างยืดหยุ่น ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเดิม เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูวิธีการใช้งานง่ายๆ แต่มีประโยชน์มากมายในคลิป วิธีปิดทุกการแจ้งเตือนเวลาเล่นเกมบน iPhone และ iPad ที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้ เพื่อนๆ สามารถดูได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ แต่ในการใช้งานโฟกัสมีหนึ่งในเรื่องสำคัญที่เพื่อนๆ ต้องดูให้ดีก่อนตั้งค่าเปิดใช้งาน เพราะในขณะที่คุณสมบัตินี้ทำให้การใช้งานง่ายขึ้น แต่อาจจะทำให้ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆ แสดงขึ้นมาเลยในทุกอุปกรณ์ที่เพื่อนๆใช้ Apple ไอ ดี เดียวกันครับ เช่น ถ้าเพื่อนๆมี iPhone และ iPad หรือมี iPhone มากกว่า หนึ่ง เครื่องที่ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกัน เช่น iPhone ของสมาชิกในบ้านแต่ละคนที่แชร์ Apple ไอ ดี เดียวกัน เพื่อให้สามารถแชร์แอปร่วมกันได้ แล้วอยู่ๆพบว่าการแจ้งเตือนไม่แสดงไม่ดังขึ้นมาเลย หลังจากที่อัปเดตเป็น iOS 15 ให้ลองไปเช็ค ไปตรวจสอบการตั้งค่าในคลิปนี้กันครับ วิธีการเช็คการตั้งค่าโฟกัสทำได้ง่ายๆครับ ในหน้าจอ Home ให้แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะโฟกัส ในหน้าจอหลักในการตั้งค่าโฟกัส เพื่อนๆจะเห็นสวิตช์แชร์ทุกอุปกรณ์ การเปิดสวิตช์นี้ในแต่ละเครื่องที่ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกัน จะทำให้การเปิดหรือปิดการใช้โฟกัสจากเครื่องใดเครื่องหนึ่ง ส่งผลกับเครื่องอื่นโดยอัตโนมัติครับ ทำให้เครื่องอื่นถูกเปิดและปิดการแจ้งเตือนตามไปด้วย เมื่อเปิดใช้โฟกัสจากเครื่องใดๆ ก็จะทำให้การแจ้งเตือนจากเครื่องอื่นๆ ถูกปิดตามไปด้วยครับ จนกว่าเราจะปิดการใช้งานโฟกัส และเมื่อปิดโฟกัสทุกเครื่องก็จะถูกปิดเหมือนกัน เราไปดูตัวอย่างกันครับ ตอนนี้ทั้งบน iPhone สิบสาม Pro Max และ iPhone หก เอส Plus ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกันนะครับ ในการตั้งค่าโฟกัสก็เปิดสวิตช์แชร์ทุกอุปกรณ์เหมือนกัน ทีนี้เราลองไปเปิดใช้โฟกัสบน iPhone สิบสาม Pro Max เพื่อนๆจะเห็นว่าโฟกัสบน iPhone หก เอส Plus ก็จะถูกเปิดเช่นกันครับ ตอนนี้ทุกเครื่องที่ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกันของเรา จะไม่มีการแจ้งเตือนอะไรแสดงขึ้นมาเลยครับ จนกว่าเราจะปิด หรือในขณะที่ใช้งาน ถ้าเครื่องใดเครื่องหนึ่งปิดโฟกัส เครื่องอื่นก็จะถูกปิดไปด้วยโดยอัตโนมัติเช่นกันครับ นี่เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆในการใช้งานโฟกัส เพราะตั้งค่าโดยไม่ตั้งใจอาจจะทำให้เครื่องอื่นๆ ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรแสดงขึ้นมาเลยครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้หลายเครื่องพร้อมกัน แต่มีการใช้งาน Apple ไอ ดี ในเครื่องอื่นๆ ที่สมาชิกในครอบครัวใช้ด้วย ให้ปิดสวิตช์แชร์ทุกอุปกรณ์นี้ในแต่ละเครื่องนะครับ ป้องกันไม่ให้การเปิดใช้งานโฟกัส หรือปิดการใช้งานส่งผลกับเครื่องอื่นๆ ที่ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกันนั่นเองครับ ป้องกันปัญหาการถูกปิดการแจ้งเตือนโดยไม่ตั้งใจครับ เพื่อนๆที่แชร์กันใช้ Apple ไอ ดี ใน iPhone หรือ iPad หลายๆเครื่อง และเคยพบปัญหาการแจ้งเตือนไม่แสดงไม่ดังขึ้นมา ลองไปเช็ค ไปตรวจสอบการตั้งค่าโฟกัสกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ